มาดูจิกของทีมงานช่างกันอีกแบบนะครับ อันนี้เป็นจิกที่เป็นระบบฟันอ่อนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะเอามายึดติดอยู่กับตัวปากกา นะครับ ช่างทำ ทีมงานช่างเนี่ยทำเป็นร่องไว้นะครับ จำนวนหกร่องเพื่อที่จะใส่ชิ้นงาน อุปกรณ์จับยึดอันนี้เนี่ยใช้สำหรับจับชิ้นงานเพื่อเจาะต๊าป ชิ้นละหนึ่งรูนะครับ ก็ใส่ชิ้นงานหกชิ้น แล้วก็เพื่อที่จะเจาะต๊าปนะครับ ทั้งหมด ชิ้นละรูก็รวมหกรู นะครับ ชิ้นงานเนี่ยจะมาใส่ในช่องนี้นะครับ แล้วก็ ฝั่งหนึ่งก็ดันชนกับฟันอ่อน อีกฝั่งหนึ่งก็ดันชนกับ แผ่นพลาสติกอันนี้นะครับ ที่เราใช้แผ่นพลาสติกมากดอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เพราะเนื่องจาก เราไม่สามารถมั่นใจได้เลยนะครับ ว่าชิ้นงานทั้งหกชิ้นเนี่ยมันจะยาวเท่ากันไหม นะครับ ถ้าเกิดเราใช้เป็น ปากปากกามาลอง โดยตรงเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสที่มันอาจจะแน่นที่ตัวที่หนึ่งแน่นที่ตัวที่สามแน่นที่ตัวที่ห้านะครับ อีกสองตัวสามตัวไม่แน่น หรือแน่นอยู่แค่สองตัว ก็เป็นไปได้นะครับ เราก็เลย ใช้แผ่นพลาสติกนะครับ ที่ สามารถยุบตัวได้นิดหน่อยนะครับ นะครับ เอามา กดชิ้นงานด้านหนึ่งนะครับนะครับ ตัวที่ สั้นกว่าก็จะมี โอกาสติดยุบชิ้นงานไอแผ่นพลาสติกมันยุบตัวก็ทำให้สามารถจับยึดชิ้นงานได้ แต่เนื่องจากแต่ว่างานที่ทำเนี่ยมันเป็นงานเบานะครับ ก็คือแค่เจาะต๊าปธรรมดาเองนะครับ ก็เลยคิด ก็เลยจับอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นงานกัดนะครับ เอามาเรียงชิ้นงานแนวนี้แล้วบีบด้วยวิธีนี้นะครับ ช่างไม่แนะนำนะครับ ขอให้เป็นแค่งานเบาๆก็พอ นะครับ ก็เลย ใช้แผ่นพลาสติกหรือแผ่นยางหรืออะไรนะครับ ที่สามารถยุบตัวได้นะครับ มา มามาช่วยกด นะครับ เราไม่สามารถมั่นใจว่าชิ้นงานทั้งหกชิ้นเนี่ยนะครับ ถึงแม้จะกลึงมาด้วย ซี เอ็น ซี แท้ๆนะครับ ตัดความยาวมาเนี่ย มันจะชัวร์หรือไม่ชัวร์แค่ไหนนะครับ อันนี้ก็เอามาฝากให้ แฟนเพจได้ดูกันเผื่อเอาไปประยุกต์ ทำงานกันได้นะครับ